ฝาบน นะครับ มีทั้งหมด4สี กระติกเดี๋ยวเฉียวนะครับ อันนี้นะครับเป็นสีเขียว นี่นะครับ ฝาบน นะครับ ฝาบนนะครับเป็นลายแคปล่านะครับเดี๋ยวผมลอกตัวกันรอยออกก่อน นะครับ ดูด้านในกันมีอุปกรณ์อะไรให้มั่งนะครับ เดี๋ยวดูข้างนอกก่อน นะครับภายนอกนะครับ จากที่ดูนะครับก็จะเป็น มีนะครับชุดนะครับ สำหรับติดตั้งอุปกรณ์นะครับมาติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลย นะครับชุดการปรับขานะครับตัวนี้นะครับจะเป็น เขาเรียก อะไรนะ เป็นสิทธิบัตรนะครับของยี่ห้อนี้โดยเฉพาะนะครับห้ามก๊อปปี้ห้ามเลียนแบบนะครับสังเกตดูว่าแบรนด์อื่นเขาจะเป็นแท่งๆอย่างนี้แล้วชอบมีปัญหาเรื่องหักนะครับ นี่นะครับแบรนด์นี้จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ smooth มากนะครับ โอเคนะครับตัวนะครับ เปิดนี่เอาน้ำออกนะครับเป็นแบบสปริง นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นตัวปรับนี้เช่นกัน นะครับโลโก้นะครับ ชุดขานะครับ ตัวรุ่นพวกนี้นะครับจะวางบนบัลลังก์ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับไม่มีความคมเลย นะครับเพราะเขาเคลือบยางให้อีกหนึ่งชั้นนะครับนี่ ถือมือแรงๆนี่นะครับไม่บาดนะครับ ด้านในนะครับมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับเปิดให้ดูเลยนะครับอันแรกนะครับจะเป็น กล่องนะครับที่แบ่งชั้นได้นะครับที่แบ่งช่องได้ นี่นะครับมันจะมีอยู่3อัน นะครับ นี่นะครับชุดกล่องอุปกรณ์นะครับเป็นโลโก้นะครับเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับชุดอุปกรณ์นี่น่าจะเป็น ชามเหยื่อ นะครับชามเหยื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดู น่าจะเป็นชามเหยื่อ นะครับ ชามเหยื่อนะครับเป็นชามเหยื่อแม่เหล็กนะครับอันนี้ นะครับมีแม่เหล็กกิมอ๋อแม่เหล็กอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมลอกออกให้ดูมีแม่เหล็กกี่อันโอ้ โหดูเม็ดแม่เหล็กนะครับเยอะมากนะครับ เดี๋ยวปิดเข้าไปเหมือนเดิม เป็นชามสองชั้นนะครับก็ขนาดชามก็เป็นไซส์ปกติ นะครับอันนี้เป็นชามสำหรับใส่น้ำล้างมือหรือว่าใส่พวก ชิ้นตกนะครับใช้สำหรับใช้เป็นเหยื่อตกนะครับ นะครับโอเค แน่นมาก อันนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวมาที่เปิดเลย อ๋อเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ สีด้าน นะครับ ชุดอุปกรณ์นะครับ โอเคอ๋อมาแบบนี้เลยนะครับชุดพวกนี้นะครับติดตั้งอยู่กับกระติกเรียบร้อยแล้วนี่ นะครับตัวจับกระชัง อ๋อนี่ตัวนี้เป็นตัวจับเหลานะครับตัวจับเหลา ชอบเหยื่อ นะครับตัวจับกระชัง โอเคนะครับ ชามเหยื่อนะครับแกนค่อนข้างยาวกว่าปกตินะครับเพื่อให้เวลาใส่เข้าไปแล้วแน่นหนานะฮะ โอเค แล้วก็ในชุดนะครับจะมี นี่ สายสะพายนะครับ สายดี นะครับไม่ใช่สายผ้าทั่วไปนะครับจะเป็นสายหนังเลยนะครับ นะครับแล้วก็โลโก้เหลียวเฉียวนะครับอันนี้เป็น นะครับสำหรับสะพายบ่าเนาะมันจะเป็นนิ่มๆอย่างนี้ กันน้ำด้วยนะครับเป็นยาง ครับวิธีใช้งานนะครับก็ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็เราก็เกี่ยว นี่ดึงได้เลย นะครับ สองฝั่งเช่นกัน นะครับ สองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ใช้เสร็จนะครับเราก็เก็บเลย จะอีกอันหนึ่งนะครับหล่นในกระติก โอเคนี่นะครับแบ่งชั้นหรือว่าจะไม่แบ่งก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะนะครับโอเค ชุดกล่องนะครับ เนี่ยได้เลย โอเคนะครับมีให้เลือกนะครับ3สี นะครับก็จะเป็นสี นะครับ ดำนะครับ สี เขียว สีเขียวหรือว่าสีเหลืองอันนี้น่าจะเป็นสีเหลือง นะครับ สีสุดท้ายนะครับ เป็นสี ฟ้านะครับโอเคนะครับกระติกเหลียวเฉียวนะครับขนาด29ลิตรนะครับ มีทั้งหมด4สี โอเค นะครับเรื่องหลิวครบจบที่ ST
Earth Day. Freedom in my life.